สวัสดีครับ คุณนิดาวันนี้มีอะไรให้พี่ช่วยหรือเปล่า
วันนี้ดาจะมาทำสีผมอะค่ะ พอดีว่าผมดำโคนขึ้นอีกแล้วอะค่ะ นี่ขนาดเสียยังไม่หายเลยนะคะ
เดี๋ยวนี้การทำสีผมเนี่ยไม่ต้องกลัวอย่างที่คิดนะครับ เพราะว่าเรามีผลิตภัณฑ์ Olaplex นะครับ สามารถฟื้นฟูสภาพเส้นผมให้แข็งแรง
ทำสีผมแล้วผมไม่เสียเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับ
อืม แล้วมันเป็นไปได้ยังไงอะคะ
เดี๋ยวคุณนิดาลองดู
อย่างนี้ Olaplex จะเหมือนทรีทเมนต์ทั่วๆไปหรือเปล่าคะ
Olaplex ไม่ใช่ทรีทเมนต์ มันเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุด ที่ต่อพันธะให้เส้นผมกลับมาแข็งแรงจากโครงสร้างภายในและต่ออย่างถาวรด้วย
แบบนี้ก็เหมาะกับผมของนิดามากๆเลยค่ะ เพราะนิดาเนี่ยทั้งทำสี ไดร์ผม หนีบ ม้วน แต่ว่าแทบจะไม่ได้สนใจผมเลย
อือหือ รู้สึกผมสุขภาพแข็งแรงขึ้นมากเลยค่ะ
งั้นเรามาทำสีตามที่น้องนิดาเลือกแล้วกันนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ คุณนิดารู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกได้เลยค่ะว่าผมแข็งแรงขึ้น แล้วก็ไม่ชี้ฟูแถมมีน้ำหนักด้วย
แถมยังมี Olaplex Number สามให้กลับไปใช้ที่บ้านด้วยนะครับ
ผลิตภัณฑ์นี้ใช้ยากไหมคะพี่ไก่
ใช้ไม่ยากครับ ใช้ตอนผมหมาดๆทิ้งไว้ สิบห้าถึงสามสิบ นาที แล้วล้างออกตามด้วยแชมพูครับ
แหมวันนี้ได้สีผมใหม่กลับบ้าน แถมยังรู้วิธีดูแลผมให้สวยอีกด้วย ขอบคุณมากเลยนะพี่ไก่
ครับ ยินดีครับ
เพื่อนๆ คนไหนนะคะที่อยากได้ผมสวยเหมือนนิดานะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงขึ้นนะคะ ก็ติดต่อได้ที่ร้าน The Lounge นะคะ ที่สาขา M Quartier แล้วก็ K Village ค่ะ และสำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมว่าซาลอนร้านไหนมี Olaplex นะคะ ก็เข้าไปได้ทาง Facebook Olaplex Thailand ค่ะ